ครับสวัสดีวันนี้ก็พามาดูไผ่ซางหม่นนะครับ อีกครั้งนะครับ วันนี้จะพามาดูเรื่องอะไรนะครับ เรื่องที่ว่าเราตัดกิ่งเมื่อวันนั้นผมแนะนำไปแล้วเนาะว่าเราตัดกิ่งที่จะตอนกิ่งเนี่ยเราทำกันยังไงนะครับเนาะวันนี้นะครับกิ่งแขนงมันตัดมันออกมาแล้วนะครับ กิ่งแขนงนะครับ นี่มันออกมาจากตัวนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเราทำอะไร เราก็ต้องรออย่างเดียวครับรอคือรอให้กิ่งเนี้ยมันใหญ่นะครับ ให้กิ่ง2กิ่งเนี่ยมันโตนะครับ1กิ่งนะครับ2กิ่งเนี่ยรอให้มันโตนะครับ ให้มันโตก่อนนะครับ แล้วเราก็จะตอนนะครับนะ งงไหมครับ ไม่งงเนาะทบทวนกันอีกรอบไหมนะครับกับการที่เราจะทำการ ไว้ จะทำการแบบ จะตอนกิ่งนะครับ เราจะทำกันยังไงนะไม่งงเนาะนะครับ เดี๋ยว จะแนะนำแบบ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ยังไงดีเนาะนะครับ เดี๋ยวผมหา กิ่งที่จะแนะนำก่อนเนาะนะครับ นี่มันออกมาแล้วอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ แตกมา2นะครับ แล้วเราก็ตอนได้2ตุ้มนะครับ เราก็ประหยัดได้ประหยัดกิ่งแล้วก็ต่อไปในอนาคตนะครับ เราก็ต้องไม่ต้องซื้อเขาเราก็ได้1กอ2กอนะครับ หรือว่าอาจจะได้1เขาเรียกว่าอะไรนะ1ตุ้ม2ตุ้ม3ตุ้ม4ตุ้มนะครับ5ตุ้มนะครับ เห็นไหมบางครั้งมันไม่ออก2นะครับมันออกตุ้มเดียวนะครับ นี่แนะนำก่อนนะครับ เริ่มแรก แนะนำ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวผมไปหากิ่งที่แนะนำก่อนเนาะ เนี่ยเดี๋ยวกรรไกรตัดกิ่งก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเพิ่งลายตาเด้อนะครับ ยังไงเนาะหากิ่งไหนเดี๋ยวนะ ใครเรียกใครเอา <laughs> นะครับอย่างนี้นะครับนี่ เนาะ จะหากิ่ง แนะนำกิ่งอย่างนี้ก่อนกันเนาะ กิ่งไผ่เนี่ยเอาตัวนี้ดีกว่านี่ใหญ่ดีนะครับนี่เอาตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือไผ่ซางหม่นนะครับ ที่เราจะ มาทำการตอนกิ่งในอนาคตนะครับ เราจะทำยังไง อันดับแรกมันเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ เป็นอย่างนี้ไผ่นะครับ1 ถึง 2 ปีแรกเนี่ยนะครับ กิ่งข้างล่างมันยังพอมีนะครับ กิ่งข้างล่างยังพอมี นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ เราก็จะเก็บเราอยากจะตอนกิ่งมันนะครับ เราทำงี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอามีดก่อนนี่ มีดเราก็ นี่ เลาะตัวนี้ออกนะครับ นี่ตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็แป๊บนึงนะครับ นี่ ผายมือหนึ่งแล้วก็เลาะมือหนึ่งอาจจะยากหน่อยนะครับ นี่ เอากิ่งนี้ออกนะครับ นะครับ แล้วก็มา เอาฝั่งนี้ออกอีกนะครับ นี่ ไอ้กิ่งแขนงข้างล่างเนี่ยนะครับเราจะไม่ใช้นะครับ นี่นะครับเราจะไม่ใช้เราจะเลาะออกนะครับแล้วเสร็จนะครับ เสร็จปั๊บนะครับคราวนี้ เราก็จะมาตัดนะครับ นี่ นะครับ แป๊บนึง นี่นะครับเราใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ตัดตัวนี้นะครับ ใต้ข้อตานี้นะครับ ตัดออกเลยปึ๊บนะครับ แล้วนะครับแล้วอนาคตนะครับอนาคตนะครับ มันจะแตกออกมา จากตาตัวนี้นะครับตาคือตาของกิ่งนี้นะครับจะแตกมา1 2อย่างเช่น ต้นนี้นะครับมาดูครับ ผมก็ต้องข้ามมาอีกต้นหนึ่งที่มันแตกออกมาแล้วเนาะ ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่เข้าใจกัน <laughs> นี่ นะครับแตกออกมา1แง่ง2แง่งนะครับซึ่งเนี่ยเห็นไหมตาในผมก็ตัดเหมือนเมื่อกี้นี่แหละครับมันก็แตกออกมา1 2นะครับแล้วเราก็สามารถตอนได้นะครับ อนาคตนะครับบางคนว่าเอ้ยกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย มันจะ สามารถเป็นกออย่างนี้ได้เหรอนะครับ ได้ครับนะ เริ่มต้นผมก็ซื้อมากิ่งเล็กๆเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมที่ผมตัดทิ้งไปเนี่ยนะครับเห็นไหม ครับเนี่ยตอเล็กๆเนี่ยนะครับนี่คือต้นเดิมเขานะครับเล็กเท่า ก้นบุหรี่เนี่ยนะครับนะประมาณเนี้ยนะเนี่ยนะตัวเนี้ย นะครับนั่นแหละคือตอเก่าเขานะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มโตขึ้นมาเริ่มแรกมันก็จะแตก อาจจะต้นไม่ใหญ่นะครับต้นขนาดนี้นะครับ พอสักพักหนึ่งก็ต้นขนาดนี้นะครับพอสักพักหนึ่งก็ต้นขนาดนี้นะครับ นี่ต้นขนาดนี้แล้วสักพักหนึ่งก็จะเริ่มโตมาอันนี้ไผ่แค่ปีเดียวนะปี2ปี3เดือนนะครับเห็นไหมพอเราตัดได้สักพักนะครับนี่เห็นไหมนะครับ นี่ ปื๊บ มันก็จะแตกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่แตกแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็รอนะครับรอให้กิ่งเนี้ยมันใหญ่ก่อนเนาะเราค่อยตอนนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเขาตัดตรงนี้แล้วก็มาตอนไอ้กิ่งแง่งๆอย่างนี้เลยเปล่ามันไม่ใช่นะครับเนาะ บางคนอาจจะตอนผิดนะครับ ถ้าคนเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคนยังไม่เข้าใจก็แนะนำกันหน่อยนะครับ มาวันนี้ผมจะมีเคสมีเรื่องที่มาบอกกันว่าทำไมเราไม่ควรสางกอ ไม่ควรจะตัดไอ้ต้นเล็กๆต้นน้อยๆมันช่วงหน้านี้นะครับมาดู นะครับ ผมเจอละอันนี้ผมตัดอ้าว ตัดไปเมื่อวานนี้ลืมเอาไปปัก ลืมว่าจะเอาไปปักนะลืมเลยนะครับเนี่ยต้นนี้ ว่าจะไปเสียบ อันนี้ก็ขึ้นหนอนะแทงหนอดีนะครับต้นนี้นะครับนี่แทงหนอดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแทงหนอ นะครับอันนี้ตัดเสร็จก็ลืมตัดนะครับตัดเสร็จแล้วเราก็ต้องตัดนี่ด้วยนะครับ ที่จริงมันต้องรอให้กาบตัวเนี้ยร่อนออก หมดก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรตัดเลย นะครับอันนี้ก็ตัดเลยนะครับนี่ นี่ก็ตัดเลยนะครับ ตัดเลยนะครับเดี๋ยวให้มันแตกข้างบนนี้ก็ตัดเลยนะครับนี่ เห็นไหม ตัวนี้ก็ตัดเลยครับ นี่ นะครับอ้าวนะครับ แล้วก็รอให้มันเดี๋ยวให้มันรอให้มันอันนี้เองนะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์มานะครับผมจะบอกว่าทำไม ช่วงหน้านี้นะครับ ช่วงหน้านี้เป็นช่วงที่เข้าหน้าฝนไม่ใช่เข้าหน้าฝนหรอกมันเข้ามาได้ประมาณสักจนถึงเดือนสิงหาแล้วนะครับฝนมันกำลังเยอะนะครับ เราไม่ควรที่จะไปตัดอย่างเงี้ย ต้นตอ เก่านะครับที่มันปีกายเนี่ยนะครับมันยังมีต้นตอเก่าอยู่เนาะนะครับผมกะจะตัดแล้วเมื่อวานเนี่ยนะครับกะจะตัดทิ้งนะครับคืออยากจะสางออกให้มันโล่งๆใช่ไหมครับบางคนก็อยากจะสางเฮ้ย คันมือนะครับคันไม้คันมืออยากจะสางกอออกอยากให้มันสวยๆงามๆเหมือนเขาใช่ไหมครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งเอาไปสางช่วงปลายฝนนะครับปลายฝน ให้หมดฝนก่อนนะครับมันช่วงหน้าแล้งนี่นะครับ ผมตัดเมื่อวานนี่นะครับ ตัดชับชับชับนี่ตัดตรงนี้เลยนะครับนี่รอยนี่ อ้าวเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ ตัดฉับฉับไม่ได้ดูหน่อครับนี่ เห็นไหมไปโดนหน่อเขานะครับไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าเนาะนี่ โดนหน่อเล็กๆเนี่ยหน่อกำลังจะเกิดขึ้นมาเนี่ยโอ้ย อดได้หน่อเลยครับ นะ อดได้หน่อเลยตอนนี้นะครับผมก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับไม่รู้มัน จะตายหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยว่าเฮ้ยช่วงหน้านี้นะครับไผ่เขากำลังสร้างกออยู่นะครับหน่อมันจะแตกออกมาเยอะมากนะครับถ้าเราอยากได้หน่อเยอะๆนะครับเราอย่าเพิ่งไปตัดเขานะครับ อย่าเพิ่งไปตัดเขาอย่าเพิ่งไปแต่งเขาแต่งข้างบนได้นะครับแต่งกิ่งแต่งอะไรได้นะครับแต่งกิ่งเล็กๆน้อยๆได้นะครับที่มันขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปแซะหน่อเขาออกนะครับเนี่ย นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับโผล่ขึ้นมาเล็กๆเงี้ยบางครั้งเราไม่รู้เนาะมันอยู่ข้างล่างนะครับข้างล่างดินน่ะ นี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่โผล่ขึ้นมาเล็กๆแบบมันอยู่ข้างล่างนะครับผมพบว่าผมเอาอะไรปิดไว้เยอะแยะเลยนะครับนี่ นะครับคราวนี้พอ เอาไว้หน้าแล้งก่อนนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็อีกหน่อหนึ่งเห็นไหมครับนี่เห็นไหม นะครับถ้าเราไปแซะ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 เง่าเขาเนี่ยนะครับโอ้ นะครับเป็นเรื่องเลยนะครับบางครั้งมันต้องเลี้ยงหน่อก่อนนะครับเลี้ยงหน่อรอให้หน่อรุ่นนี้นะครับมันเข้า ช่วงหน้าแล้งนะครับมันก็แตกใบแตกอะไรแล้วล่ะนะครับแล้วเราค่อยมาแซะไอ้พวกนี้ออกนะในแบบนี้ออกนะครับ เนาะอย่างนั้นดีกว่าเนาะนะครับถ้าจะแต่งกิ่งก็เนี่ยแต่งแบบผมได้นะครับแต่งเอาไว้ก่อนนะครับแต่งอยากจะแบบว่าอะไรนะเอาไว้ทำกิ่งพันธุ์อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยได้ครับ โอเคเนาะโอ้คุยมานานแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะใครจะทนฟังบ้างนะครับนะเดี๋ยววันหลังมีความเคล็ดลับอะไร เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะนะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นหน่อที่มันเกิดขึ้นมานะครับโอ้ตื่นเต้นนะครับ เกิดขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่ อันนี้ก็ขึ้นมานะครับ ตอนแรกกะจะตายแล้วอันนี้ขึ้นมาขึ้นมานะครับ ผม ยังไม่ทำอะไรมันเลยนะครับอ้าวขอบคุณครับ หลังจากนี้ขอบคุณมากๆครับที่ท่านเข้ามารับชมคลิปนะครับ จนจบนะครับ ก็ อาจจะมีสาระ บ้าง อาจจะบางคนก็บอกเฮ้ยความรู้นี้ฉันรู้แล้วเออถ้ารู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมก็ขอบอกคนที่ยังไม่รู้เนาะนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ